สวัสดีครับ วันนี้ Matrix Space จะพาทุกท่านมาดูงานชุดครัวบิ้วอิน สไตล์ Luxury ที่โครงการ Villaggio รังสิตคลอง 2 top เคาน์เตอร์เราเลือกใช้หินเทียมสีขาว เมื่อวางตัดกับสีเทาพาสเทลของตู้แล้ว ช่วยทำให้ครัวของคุณดูเรียบ หรู มีสไตล์ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งาน เรียกได้ว่าเราออกแบบเพื่อตอบโจทย์ตามการใช้งานของลูกค้า มีทั้งลิ้นชักเก็บเครื่องครัว และลิ้นชักเก็บเครื่องปรุง เพื่อความเรียบร้อยและใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ฮาร์ดแวร์ทุกชิ้นเราเลือกใช้แบรนด์คุณภาพอย่างเฮเฟเล่แบรนด์ดังจากเยอรมนี รับรองคุณภาพและความทนทาน ใช้งานกันไปแบบยาวๆ และนี่คืออีกหนึ่งผลงานจาก Matrix Space หากคุณกำลังมองหาบริษัทมืออาชีพที่ไว้ใจได้ มาตกแต่งห้องครัวในสไตล์ที่คุณต้องการ ทักหาเราสิครับ Matrix Space.